เพิ่มเสน่ห์ความหรูหราให้โต๊ะและเก้าอี้สไตล์หลุยส์ของคุณ ด้วยเบาะรองนั่ง เบาะพิงหลังยางพารา หุ้มด้วยปลอกผ้ากากเพชรสุดหรู งานออกแบบที่ผสมผสานความสวยงาม สง่างามเข้ากับความนุ่มแน่นสบายระดับพรีเมียม เบาะรองนั่งทำจากยางพาราทั้งแผ่น คุณภาพพรีเมียม นุ่มแน่นรองรับสรีระทุกจุด ช่วยลดแรงกดทับ นั่งสบายไม่ปวดเมื่อย แม้ต้องนั่งเป็นเวลานานหลายชั่วโมง ปลอกผ้ากากเพชรแวววาวหรูหรามีหลากหลายสีสันให้เลือก เช่นทองอร่าม เงินหรู ชมพูพีชแดงไวน์ หรือเขียวมรกต แต่งแต้มให้มุมโปรดของคุณดูโดดเด่น ราวกับห้องในวังยุโรป ทุกชิ้นผ่านการตัดเย็บอย่างประณีต ถอดปลอกซักได้ ดูแลรักษาง่าย สั่งตัดได้ตามขนาดเก้าอี้ของคุณโดยเฉพาะ จะได้ใช้ตกแต่งโต๊ะรับแขก โต๊ะอาหาร โต๊ะเครื่องแป้ง หรือม้านั่งไม้หรู เบาะยางพาราหุ้มผ้ากากเพชรคือคำตอบของความงาม และความสบายที่ลงตัวที่สุด สบายสวยหรูดูดี นั่งสบายเหนือระดับ เลือกเบาะยางพาราของเราวันนี้ เพื่อให้ทุกมุมบ้านเปล่งประกายความสง่างามตลอดไป สนใจสอบถามราคาเพิ่มเติมได้ทางไลน์และเบอร์โทรตามนี้ ขอบคุณมากค่ะ